สวัสดีไอโทฟูสวัสดีไอชิสึด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีฟันน่าสวัสดีดูอารันด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พี่ตอบคำถามแหกคอแห้งชัวร์โอ้ยไม่ขนาดนั้น
Everyone's a suspect. All of us. No nonsense. We do this clean. Copy?
Over here. Scanning. Yes,
Hey.
this is a place. Vivian, what have you been up to?
รอคนมาเยอะๆพูดเรื่อง buff รวมๆหน่อยได้ไหมครับตัวไหนเก่งตัว
Oh, you know, surviving.
ไหนตกได้ครับ
And how's Murphy?
วันนี้จะทำ คลิปนั้นอยู่แล้ว
Doing much better
เดี๋ยววัน นั้นจะทำ
now that you aren't feeding her scraps all the time.
คลิปวันนี้จะทำคลิป เกี่ยวกับเรื่อง patch อยู่แล้วครับ มีเทคนิค stream ไหมครับการ stream คือการอัดวิดีโอแบบไลฟ์ถ่ายทอดสดครับถ้าเราอยากจะ stream ให้คนดูเยอะขึ้น เราต้อง เอาไปลง YouTube ด้วย 2 เราต้องคิดว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร การ stream ที่ดีไม่ใช่การคิดแค่ว่าเราจะเปิด stream แล้วก็หวังว่าคนดูจะเข้ามาเราต้องคิดว่าในฐานะคนจัดรายการเราอยากให้คนดูเข้ามาดูอะไร เราอยากให้คนดูคิดถึงเราในเรื่องอะไร เหมือนกับพุทธนะครับ ลองสังเกตว่าถ้าพูดถึง Overwatch เราจะนึกถึงใครบ้างในประเทศไทยแบบนั้นแหละ นั่นคือเทคนิคที่พุทธทำครับ เราต้องทำให้คนอื่นนึกถึงเราในเรื่องนั้นสมมติว่าเขาอยากดู Valorant เขาต้องนึกถึงเราอะไรประมาณเนี้ย เหมือนที่เอ้ยถ้าเขาอยากดู Valorant ดูใครดีเขาก็นึกถึงซูเปอร์บัสนึกถึงบูมบุรพาอะไรอย่างเงี้ย พยายามหาคอนเทนต์ที่เป็นตัวของตัวเองครับที่แบบทำให้คนนึกถึงเรา ให้ได้
Good to see you.
ถ้าคนนึกถึงเราได้จากหัวข้อนั้นๆเขาจะกลับมาดูเราเสมอถ้าเกิดเขาอยากดูในหัวข้อนั้นๆ แล้วคนดูอยากให้คนดูนึกถึงพุทธในเรื่องอะไรล่ะครับเรื่องการ เทคนิคในการเล่น Overwatch ครับนั่นคือสิ่งที่พุทธอยากให้คนดูนึกถึงพุทธ
Patch me up.
짤?
That's the stuff. Thanks for the help.
พุทธก็ตั้งหัวข้อว่า พุทธชอบคอนเทนต์แนวไหนแบบว่าพุทธชอบ Overwatch นะอะไรเงี้ย แล้วก็ Overwatch จะเป็น Overwatch ประเภทไหนเช่นแนวสาระหรือแนวตลกอะไรเงี้ยซึ่งพุทธแนวตลกพุทธอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
It ends now.
Disrupting. Cybernetic innovation.
พุทธก็เลยไปโฟกัสเรื่องแบบทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสามารถเล่นไปด้วยสอนคนดูไปด้วยได้ แล้วก็ คุยกับคนดูตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับเท่าที่ทำได้นะครับ อันนี้ด่านใหม่เหรอคะอันนี้ถือว่าเป็นด่านเก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนสภาพอากาศให้เป็นอึมครึมด่านนี้มีตั้งแต่ Overwatch 1 แล้ว Hello
Hello.
สวัสดีแกรี่ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีโมจิโกะสวัสดีครับ
I'll make it worth your while. Not so fast. Will
캡 들어?
That feels much better.
나이스. 정말 잘 붙었다.
ดูพี่วุฒิได้ drop ไหมครับได้ครับได้ครับ ขอบคุณพี่พุทธที่ปรับ mindset การเล่นอาณาให้ผมนะครับมีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลยสู้ๆนะ หวังว่าเราจะเล่นดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับสวัสดีโนอาเจด้วยครับสวัสดีครับ
위도 빼고 맥크리?
เกมมีซับด้วยเหรอมีเกมนี้มีซับนะมีตั้งนานแล้ว
Good to see you.
1번? 나이스.
ปัจจุบันแล้ว Sojourn
살려봐, 살려봐.
ยิงคลิกซ้ายก่อนเราค่อยคลิกขวาหรือเปล่าครับ
잡,
ให้พูดให้เข้าใจแบบนี้ว่าคลิกขวาของ Sojourn เนี่ยเป็นการตอดเลือดขนาดใหญ่ไม่ใช่การปิด damage อีกต่อไปแล้วถ้าเรามองว่าเลือดของศัตรูต่ำกว่า
나이스. 좀 변신해주네.
190เราสามารถคลิกขวาใส่หัวได้เลย
꼬였다, 이러면.
Hey.
แต่ถ้าเอาแบบเสถียรภาพก็คือเราพยายามกดคลิกขวาตอนที่ศัตรูเลือดเหลือ
막턴.
ประมาณ 120ก็คือประมาณ6ขีด
인지검은 아직 없겠다.
มีเลือดประมาณ6ไม่ดิมีเลือดประมาณ5ขีดให้เราคลิกขวาได้เลย แล้วก็ถ้าเรามีเมอร์ซี่เป็นเพื่อนร่วมทีม
This ends now.
어? 야.
ถ้าเรามีเมอร์ซี่เป็นเพื่อนร่วมทีมเราสามารถเล่น Sojourn แบบปกติได้เลยครับ Sojourn ที่มีเมอร์ซี่จะเล่นเหมือน patch ก่อนโดน nerf เลย patch นี้ Sojourn จะมีเมอร์ซี่ boost เขาเรียกอะไรนะใครที่เล่น Sojourn จะรักเมอร์ซี่มาก patch นี้เป็น patch ที่ nerf Sojourn เพื่อให้เมอร์ซี่น่าเล่นขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าผมชอบแนวคิดนี้นะคือทำให้ตัวละครที่เก่งอะ nerf แล้วทำให้มัน โกงตอนที่มีเมอร์ซี่ boost damage เมอร์ซี่จะได้น่าเล่นมากขึ้นซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบคนเล่นเมอร์ซี่นะ เพราะว่ามันทำให้ DPS มันโกงขึ้น
Hey. Disrupting.
겐지원?
สวัสดีพลนี่แคปด้วยครับสวัสดีทุกคน
키리코.
I'll make it worth your while.
이걸 뜬다고?
Never die. What's the rush?
Junker Queen ยังไม่ใช่ meta ครับ Junker Queen เล่นเก่งขึ้นก็จริง แต่ว่า Junker Queen ก็ยังเป็นตัวละครที่ผมมองว่า อ่อนแอถ้าเทียบกับตัวละครอื่นนะ
Good to see you.
อยากให้ปรับเป็นอากาศสดใสเหมือนเดิมมากกว่า จริงเหรอพุทธว่าพุทธชอบอากาศแบบนี้นะ แต่จริงคนที่ปรับ low อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าปรับ high พุทธว่าสวยมาก คือฝนตกสวยมากเลยฉากเนี้ย
아,
Thanks for the help. Pinpoint accuracy.
Sojourn เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับพุทธ Sojourn ยังเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตำแหน่ง DPS อยู่ครับ
Going somewhere?
สวัสดีครับบิ๊กไบเซฟ เขาน่าจะมี ulti เกนจินะ ผมต้องทิ้งระยะก่อน เดี๋ยวโดนเกนจิเปิด ulti แล้วเดี๋ยวเราจะพังเอา
나이스 잘 떴다.
ไฟสุดท้าย
Can handle the truth.
비겐지?
This ends now.
짤?
Recharging. Can I get some healing?
อย่างที่ผมคิดอ่ะเขามี Blade นะครับ เราต้องทิ้งระยะ ไม่งั้นเราตายไปแล้วเมื่อกี้ถ้าเราไม่ทิ้งระยะ
어,
บีด
눌렀네.
สวยวินสันจะตายแล้ว
나이스.
Hello.
Sensitivity เท่าไหร่ จะบอกว่าพุทธเปลี่ยน sensitivity แล้วนะครับ พุทธตอนนี้พุทธเล่น DPI 800 ความเร็วเมาส์ 7.5 นะครับ เล่น 7.5 แล้ว เร็วขึ้นกว่าปกตินิดหน่อย ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านใหญ่ไหม ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ ออกไปทางยาว แต่ไม่ใหญ่มาก ถือว่ายาวออกไปทางยาว ส่วนใหญ่แล้วทางแคบจะค่อนข้างเยอะนะ ไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นด่านใหญ่ยาวได้ จะออกไปทางแบบประมาณช่วงไซส์กลางๆ แต่ค่อนข้างยาวครับ ด่านที่พี่เล่นทำยังไงให้บุก point แรกได้ง่ายๆครับ เราต้องไล่ศัตรูเป็นชั้นๆครับ ด่านนี้ต้องไล่ศัตรูเป็นชั้นๆ ถ้าเราอยากเล่น Blizzard World
Everyone's a suspect.
ให้บุกได้ง่ายนะ เราต้องไล่ศัตรูเป็นชั้นๆฮันโซ
Vivian,
patch นี้ดี
what have you been up to?
ไหมครับ ฮันโซไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยครับ
Oh, you know,
สำหรับผมฮันโซถือว่าเป็นตัวละครที่
surviving.
balance เกินไป
Doing much better now that you aren't feeding her scraps all the time.
ยังไม่ถือว่าน่า เล่น สักเท่าไหร่นะครับ สวัสดีอิเล็กทริกด้วยครับ สวัสดีเจ้าเพลงด้วยครับ สวัสดีครับ พี่คิดว่าตัวไหน buff มาได้น่าเล่นที่สุดในซีซั่นนี้ครับ Doomfist คือแท้งที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ครับ โกงที่สุดด้วย ตำแหน่งแท้งพุทธยกให้ Doomfist คือ patch นี้ดีที่สุด ส่วน DPS พุทธให้ Sojourn คือดีที่สุด
Hey.
ส่วน support ก็ยังเป็นคริโกลูซิโอเหมือนเดิม ไม่ เปลี่ยนแปลง เลย
Good to see you.
ฮันโซโดนปรับแอนิเมชันเหรอครับ พี่พุทธเห็นว่าเป็น bug ครับ
That's the stuff.
เห็นว่าเป็น bug วิธีการเล่นด่านนี้นะ เราต้องไล่ศัตรูออกจากขวาบนก่อนครับ สิ่งที่เราควรทำนะ เราไล่ศัตรูออกจากขวาบน ถ้าเราไล่ศัตรูออกจากขวาบนได้ เนี่ยปุ๊บ หลังจากนั้นแทงเขาตาย เราก็ดันซ้าย อย่าดันฝั่งนู้นนะ ให้ดันฝั่งซ้าย บีบให้ศัตรูต้องถอย แล้วเรารอแท้งเดิน ถ้าแท้งยังไม่เดินผมจะไม่เดินนะ เอา นะแล้วผมก็ขึ้นมาข้างบน กินพื้นที่
메르시 원 메르시 원.
ฮันโซเปลี่ยนอะไรเหรอครับ ฮันโซไม่ถูกปรับอะไรเลยทั้งสิ้นครับ ฮันโซเหมือนเดิมทุกอย่าง
Thanks. Hello.
อุ้ยโดนหัวน่ะแต่ไม่ตาย
This ends now.
โอ้โอ ร้ายนะเนี่ย
이게
My servants never die. Recharging.
빠졌고.
สวัสดีครับชิออกคอนต้า กินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กินครับ วันนี้พุทธตัดสินใจ stream โดยไม่กินข้าว เพราะว่ากลัว stream สาย
There was a good to see you. Hello.
เทเซอร์ยังเป็นตัวละครที่น่าเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าเทเซอร์กลับมามี damage ที่สูงขึ้นอีกแล้ว
Good to see you.
ส่วนฮันโซเป็น bug เนาะ
잘.
We need to move the payload.
เ
What's the rush? They're empowered and ready to nice work. Keep it moving.
สวย
Hitting the ground run. Hey.
꽃잘?
Hello.
Helden sterben nicht.
Going somewhere?
나이스.
เห็นได้ชัดว่า Sojourn ที่มี Mercy ยังเป็นตัวละครที่โกงอยู่นะ ค่อนข้างโกงเลยครับ ค่อนข้างโกงเลย อานาน่าเล่นไหมเหรอ อานาก็ยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเล่นนะ แต่ถ้าพุทธมองว่าคิริโกะน่าเล่นกว่า เพราะว่าอานายังมีความสามารถหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างแย่คือความสามารถในการเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ดูมฟิตถือว่าเป็นแทงที่โกงที่สุดครับ ควรจะเล่นให้เป็น ก่อนที่จะโดน nerf เพราะว่าตอนนี้ดูมฟิตอยู่ในจุดที่โกงเกินไป สมควรโดน nerf ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้